สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ก็ช่วงนี้นี่อากาศ ดีมากๆนะครับ ก็มีลมหนาวชัดเจนนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องความอบอุ่นด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราร่างกายอบอุ่นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นหวัดโอกาสที่จะไม่สบายนะครับ ก็จะลดน้อยลงมากนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนเนี่ยป่วยไม่สบายบ่อยๆ เป็นโรคภูมิแพ้การทานวิตามินซีเสริมก็จะช่วยท่านได้มากครับผม หรือการทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆนั่นเองครับ วันนี้ครับผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ อาการบ่งชี้สมองเสื่อมสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์นั่นเองนะครับ ถ้าท่านมีสามอาการแบบนี้นะครับ หรือว่าญาติของท่านบางทีเราจะสังเกตตัวเองไม่ได้ถ้าเราเป็นญาติสังเกตได้นะครับ ถ้ามีสามอาการแบบนี้ให้สงสัยไม่ได้บอกว่าเป็นให้สงสัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาการที่แบบ อาการนำที่ค่อนข้างน่ากลัว แล้วก็ถ้าเกิดอัลไซเมอร์นะถ้าเรารักษาได้รวดเร็วนะครับ หยุดยั้งได้ทำให้อาการดีขึ้นได้ ชีวิตแตกต่างนะครับ ชีวิตทั้งครอบครัวแตกต่าง มาดูกันว่าสามอาการนี้มีอะไรบ้างครับ อาการที่หนึ่งครับ เมื่อท่านชงกาแฟแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากขึ้น ปกติชงกาแฟเป็นไง <laughs> ก็ง่ายๆเนาะ แก้วมา น้ำร้อนมา ชงกาแฟ บางคนใส่คอฟฟี่เมทแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ มันมี trans fat อะไรพวกนี้ เราใส่นมสดดีกว่า อ่ะ ใส่นมสดนะ บางคนก็ใส่น้ำตาล มันง่ายใช่ไหม มันง่ายแต่คนที่มีอาการนำภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เนี่ยมันไม่ง่ายครับ แก้วอยู่ที่ไหนหาไม่เจอ กาแฟใส่กี่ช้อนใส่ไม่ถูก น้ำตาลใส่ไหมหรือไม่เคยใส่งง นมเอาที่ไหนตู้เย็นอยู่ตรงไหนแบบนี้ครับ นี่แหละครับอาการหนอาการนำเห็นไหมฮะแค่ชงกาแฟยังเป็นเรื่องยากไม่ใช่แค่นั้นนะครับโทรศัพท์มือถือปกติเล่นง่ายไม่มีปัญหาอะไรเล่นไม่ได้นะครับจะเปิดดู YouTube ช่อง Doctor Top Channel เปิดไม่ได้โอ้โหเปิดทุกวันวันนี้เปิดไม่ได้บ้าที่สุดนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมแบบนี้จำพวกรหัสผ่านเนี่ยไม่ได้ตลอดเลยหรือหรือว่าจำ เขาเรียกว่าจำอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เลยแบบนี้อันตรายมากๆนะครับกิจกรรมที่ไม่ซับซ้อนก็ทำลำบากนะครับหรือลืมทานยาบ่อยๆนะครับลืมทานยาบ่อยมากๆเอ๊ะทานไปหรือยังบางทีทานซ้ำสองสามครั้งอันนี้อันตรายมากๆนะครับ ความเรียบร้อยในการแต่งกายลดลงเพราะว่าบางทีจำไม่ได้ใส่กระดุมผิดเม็ดถูกเม็ดใส่ไปหรือยังลืมไปเลยนะครับปกติเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยกลายเป็นแต่งตัวไม่เรียบร้อยลืมใส่นู่นลืมใส่นี่ไปหมดทุกอย่างอันตรายจริงๆนะครับสำหรับอันนี้ก็ต้องให้ญาติช่วยดูแลด้วยนะครับผมถ้าเจออย่างนี้ให้รีบพามาปรึกษาแพทย์นะครับ ควบคุมอาการได้ลดอาการได้ทำให้ดีขึ้นได้ครับผมต่อมาครับข้อที่สองมากกว่าความขี้ลืมครับ อัลไซเมอร์นะครับมากกว่าความขี้ลืมเพราะอะไรเพราะว่าการลืมเนี่ยเรื่องที่เราอายุมากมันเป็นเรื่องปกติแล้วเราเครียดมากๆทำให้ลืมบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยเพียงแต่ว่าการลืมเรื่องที่เพิ่งเคยทำมานะภายในสิบนาทีก่อนน่ะเช่นข้าว กินแล้วลืมไปแล้วว่ากินนะครับกาแฟกินแล้วลืมไปแล้วว่าเออดื่มแล้วลืมไปแล้วว่าดื่มลืมคนที่เพิ่งคุยด้วยเมื่อกี้ลืมเรื่องที่คุยว่าคุยอะไรนะครับแบบแบบนี้โอ้โหหนักเลยคนไข้จะเครียดมากแบบเฮ้ยมันจำอะไรไม่ได้เลยเหมือนเราแบบเพิ่งคุยเรื่องนี้ไปแป๊บเดียวก็ลืมคนอยู่ด้วยก็เครียดไปหมดนะครับ แล้วเมื่อลืมแบบนี้คนไข้ก็จะเกิดอาการพูดซ้ำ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 อยู่งั้นน่ะเรื่องเดิมเช่นแบบทำอันนี้หรือยังทำอันนี้หรือยังทำอันนี้หรือยังปิดประตูหรือยังปิดประตูหรือยังปิดประตูหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะทำให้ทุกคนนี่เครียดกันไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือภาวะที่สอง มากกว่าความขี้ลืมครับและข้อที่สามครับ อันนี้ก็สำคัญสุดๆครับ ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ นี่ครับคืออย่างนี้ฮะเขาเรียกว่าอาการสับสนในสถานที่นะครับเวลาเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาจะเช็คอย่างนี้ครับเขาเรียกว่า time place person นะครับสามอย่าง time คือเวลานี้เวลาอะไรนะครับ place ที่นี่ที่ไหน persons คนข้างๆอ่ะคุณจำได้ไหมว่าเป็นใครเช็คสามอย่างนี้ทางระบบประสาทนะครับถ้าสามอย่างนี้ผิดปกติเนี่ยให้คิดเลยว่ามีผิดปกติเช่นไปโรงพยาบาลถามที่นี่ที่ไหนบอก ที่ห้างสรรพสินค้าอ้าวอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะครับอ่าหรือว่าเวลาเท่าไหร่ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเช้าบอกน่าจะสักสองทุ่มเอออย่างนี้แปลกๆแล้วนะครับ คนข้างๆนี้เป็นใครบางทีจำญาติไม่ได้จำคนเลี้ยงว่าเป็นลูกจำลูกว่าเป็นคนเลี้ยงโอ้โหมั่วซั่วไปหมดนะครับก็อันนี้ก็คือสามข้อนะครับที่แนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครมีนะครับ หรือญาติพบเห็นนะครับถือว่าเสี่ยงภาวะอาการบ่งชี้สมองเสื่อมมากๆต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนครับก็ขอให้ทุกท่านมีสมองที่สดใสทุกๆคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย